สวัสดีด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ HadisKung Master Gaming นะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเติมเงินของ Zone four Thailand นะฮะ นี่ ขั้นแรกนะครับ ให้คุณเข้า ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย ไทยเอ็มเกม ดอท คอม นะฮะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะ แล้วก็มาตรงขวาล่างนะฮะ ตรงนี้นะฮะ ใครก็ไม่รู้บอกกูซ้ายล่างเคียนะฮะผมก็มากดตรงนี้เนาะ มาบอกเขาว่าอาจะเติมเกมอะไร ราคาบัตรเท่าไหร่ แล้วก็ให้เลขบัตรเข้าไปนะฮะ รอประมาณ ห้า นาทีเนาะนะครับ แล้วก็ให้คุณทำการมาใน เอ็ม ทู ดอท คอม ทับ โฮม นะฮะ แล้วก็มาตรงนี้ ตรงนี้กดเติมเงินนะฮะ กดเติมเงินตรงนี้ แล้วก็ให้คุณใส่เข้าไปนะฮะ รหัส ยังไงก็เห็นกันเนาะ อ่ะ ก็ใส่ไปให้ดูเลยนะครับ รหัสผ่านก็ใส่ไปเลยนะฮะ นี่มันจะกลับมาหน้านี้เนาะ ให้กดไปที่เติมเงินอีกครั้งนะฮะ แล้วก็ใส่เขาจะให้บรรทัดหนึ่งแล้วก็บรรทัดสองมา ให้คุณทำการเอาบรรทัดหนึ่งมาใส่ที่ card number แล้วก็อันที่สองก็ใส่ที่ card pass แค่นี้ครับ แล้วก็ เอ่อไม่ใช่นี้นะ ไม่ใช่ อันนี้เอาไว้โอนอย่างเดียวนะฮะ โอเคนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ เออลืมอีกอย่างหนึ่งฮะ ห้ามอยู่ในเกมนะครับ ในตอนที่ ตอนที่เอ่อกำลังกำลังกำลังเติมเงินอย่าอยู่ในเกมนะครับ มันจะไม่เข้าแคชจะไม่เข้าตัวให้นะครับ โอเคครับ ค่อยแล้วมาเจอกันภายหลังครับ ขอบคุณครับ